อืม
แล้วทานข้าวกันได้ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ เมื่อวานก็ดูแต่ที่เขาเจอ ศพไหมวะสงสารเขาไง
นี่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวนี่สี่สิบบาท น้ำอีกสิบบาท รวมแล้วก็ห้าสิบบาท สนามบินนะฮะ นี่ โอ้โหสุดยอด ใครบอกว่าอาหารราคาหลักสิบไม่มีนะฮะมีจริงนะฮะ ชั้นสาม ชั้นสามประตูสิบห้า เมจิกอร่อย ของเขาละ จะได้ แซ่บแซ่บ